สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ประภาศรีถนอมธรรม ผู้จัดการศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ เป็นที่ปรึกษาโครงการและเป็นหัวหน้าทีมของทีมเกษตรอัจฉริยะพื้นที่จังหวัดชัยภูมิทีมที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์ปวีณ เกรียงเกษม จากโครงการจัดตั้งคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมเกษตรอัจฉริยะพื้นที่จังหวัดชัยภูมิทีมที่หนึ่งนะคะ เราก็ได้ลงพื้นที่นะคะมาที่ไร่ปันสุขนะคะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ประภาศรีถนอมธรรมนะคะ พร้อมด้วยทีมงานค่ะ
อาจารย์ปวีณ เกรียงเกษมครับ จากโครงการจัดตั้งคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมครับ
ค่ะ พร้อมด้วยผู้ประกอบการนะคะ
ลดาวัลย์ จินอักษรค่ะ จากไร่ปันสุขค่ะ
ครับ ผมชยุทธสุขราชนะครับ จากไร่ปันสุขครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาลงพื้นที่เพื่อที่จะวิเคราะห์ปัญหานะคะ เพื่อที่จะนำเอาเทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะเนี่ยไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้ประกอบการค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำน้ำอ้อยนะคะ ของคุณชัยยุทธสุขราชนะคะ ไร่ปันสุขค่ะ เชิญค่ะ อธิบายการทำเลยนะคะ
ครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เราไปตัดอ้อยมา แล้วเราก็มาปอกเปลือก ปอกเปลือกเสร็จแล้ว
ค่ะ
เราก็จะมาผ่า ผ่าแล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ
ค่ะ
พอหั่นเป็นชิ้นๆเสร็จ เราก็จะมาเอ่อมาตำ
ค่ะ
ตำเสร็จเราจะมาบีบเอาน้ำ พอบีบเอาน้ำเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะใส่กรอง
ค่ะ
พอกรองเสร็จ อ่ากรองเสร็จ เราก็จะเอาตัวนี้ออกมาแล้วก็จะเอาตัวที่เราบีบนี้นะครับ ใส่ผ้าขาว ใส่ผ้าขาวบีบเอาน้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อไว้เอาไว้ใส่ใส่เครื่องกรองนะครับ
ค่ะ
เวลาเราปั่น
ค่ะ ค่ะ
มันจะปั่นง่าย แล้วเราก็เอาเอาตัวที่เราบีบนี่แหละ เอาลงเครื่องกรอง ลงเครื่องกรอง
ค่ะ
แล้วก็จะกดปั่น ปั่นจนเป็นน้ำได้ที่พอประมาณแล้วนะครับ เราก็จะเทออกมา เทออกมาใส่ผ้าขาว แล้วก็จะบีบกรองอีกทีนึงนะครับเป็นขั้นตอน
ค่ะ
พอกรองเสร็จ
ค่ะ
เราก็เอาขี้อ้อยที่เราบีบแล้วเนี่ยเขาเรียกขี้อ้อยนะครับ แล้วก็เอาน้ำเนี่ยมากรองกรองอีกเป็นรอบหนึ่งเป็นสี่รอบนะครับ กรองถึงถึงจะได้นะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ทีนี้เราจะเริ่มเริ่มให้ดูว่าวิธีการหั่นอ้อยสับอ้อยนะครับ
ค่ะ
พอปอกเสร็จแล้วนะครับ เราเราก็จะมาผ่าผ่าอ้อย
อ๋อ ค่ะ
ผ่าสี่เหลี่ยม
ค่ะให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ
ครับสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วเราก็หั่น
ค่ะ โอเค ค่ะ อันนี้ค่ะ เราหั่นเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ
หั่นได้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ
ค่ะ
คือพอเราหั่นเสร็จแล้วเนี่ย พอได้ประมาณนะครับเราจะเริ่มเลยก็ได้นะครับสาธิตให้ดูคร่าวๆตัวนี้เราก็จะใส่ครกเป็นครกหินนะครับเป็นครกหิน
ค่ะ ค่ะเริ่มเลยค่ะ
ตำนะครับ
ค่ะ
คือแบบไม่มีไม่มีเครื่องปั่นไม่มีไม่มีเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับเราจะใส่ครกหินตำ
ค่ะ
ใส่พอประมาณนะครับขนาดครกแล้วเราก็จะตำ
ค่ะ ค่ะ
ตำไปให้ได้พอประมาณนะครับให้มันได้ละเอียดละเอียดพอที่จะบีบน้ำได้นะครับ
ค่ะ หายาก
จะเป็นขั้นตอนก็ ยากๆพอสมควรอยู่ครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้ว
ครับตำไปพอประมาณนะครับผมแล้วเราก็
ค่ะ ไปปั่น
ก็ดูว่ามันละเอียดดีไหม นะครับ พอละเอียดเสร็จ เราก็จะตักนะครับตักใส่ใส่กรอง เออแต่ที่ตักอยู่ไหนนะเนี่ย เดี๋ยวนะครับ
มือจับก็ได้ค่ะ
เรายกครกเทเลยก็ได้อ่าเอามือมือกรอบเลยก็ได้นะครับ
จับ ค่ะค่ะ ค่ะ
เอาใส่ผ้านะครับ ใส่ผ้าเสร็จ นี้ถ้ามันถ้ามันยังไม่พอแล้วก็ตำอีกก็ได้นะครับ
ค่ะสมมติว่าพอแล้ว
สมมติว่าพอแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมี ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะครับเผื่อที่ว่าจะได้ได้ได้น้ำเลี้ยงน้ำก็ต้องเป็น น้ำอุ่นน้ำอ้อยนะครับ
อืม
เวลาเราบีบนะครับ
โอเค ค่ะ
นี่เป็นผ้าขาวที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ใส่เหยือก แล้วเวลาบีบเราก็จะ บีบ บีบออกให้มันได้ มั่นใจพอว่ามัน มันแตกแล้วนะครับเพราะเนื้ออ้อยมันแตก แตกเสร็จปุ๊บ เราก็จะเอา เนื้ออ้อยตัวนี้นะครับ อ้อยตัวที่ตัวที่เราตำแล้วก็บีบน้ำนะตัวนี้นะครับมันจะมีความชื้นความเปียกแล้วมันจะปั่นง่าย
โอเค
เราก็จะใส่ลงไปในเครื่องนะครับ
ค่ะ
ใส่ลงไปในเครื่องเครื่อง
โอเค
อ่าโอเคครับตอนนี้เราปั่นได้ที่แล้วนะครับผม
นี่ก็ ค่ะ
เราก็จะเริ่มเทนะครับ
ค่ะ
จะถอดยากนิดนึง แน่นไป อ่ะ
ค่ะ แล้วก็เอามากรองนะคะ
เทกรองครับผม
เพื่อที่จะได้น้ำอ้อยสดนะคะ
เพื่อที่จะได้น้ำอ้อยครับ เราจะช้านิดนึงนะครับเรากรอง ที่เหลืออยู่ก็จะเป็นเนื้ออ้อยนะครับ
ค่ะ อืม เสร็จแล้วเราก็กรองนะคะ ก็จะได้น้ำอ้อยคั้นสดนะคะ
กรองสองชั้นนะครับ กรองกรองสองชั้น
นี่หลายจุกไปเลย อืม
ค่ะ
ตัวนี้เราก็จะกรองทีนึงเทลงนี้เลยนะ
ค่ะ
ครับ
โอเค
เราจะบีบเอาน้ำอีกทีหนึ่งนะครับในขี้อ้อยนี้นะครับ ใส่เครื่องกรอง นะครับ กรองผ้าตัวนี้นะครับ
หยุด
กรองเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นขี้อ้อยที่เราบีบนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็จะนำน้ำอ้อยตัวนี้มากรองอีกทีนึงนะครับ
อันนี้เราก็จะได้น้ำอ้อยคั้นสดนะคะ
ทีนี้เราก็จะได้น้ำอ้อยคั้นสดนะครับ
ค่ะ
ช้านิดนึง
ที่โผล่นะ
ครับ ทีนี้ก็จะเป็นน้ำอ้อยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะบรรจุเลยนะครับบรรจุใส่ขวดได้เลย
ค่ะ ก็จะเป็นน้ำอ้อยคั้นสดนะคะ โดยที่ไม่ได้ใช้เครื่องนะคะในการ
ครับตัวนี้ก็จะเป็นน้ำอ้อยคั้นสดนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นวิธีการทำน้ำอ้อยคั้นสด โดยที่ไม่มีเครื่องนะคะ เครื่องหีบอ้อยหรือว่าเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะคะ ซึ่งทางทีมงานเราก็ได้พบปัญหาว่าขั้นตอนในการ ทำน้ำอ้อยเนี่ย
ครับ
ใช้ระยะเวลานาน เพราะว่าไม่มีเครื่องจักรในการที่จะทำให้ได้ผลผลิตที่เร็วนะคะ
ครับ
ทางทีมงานก็เลยได้ออกแบบเครื่อง ทำน้ำอ้อยสดนะคะ ให้กับคุณชัยยุทธนะคะ
ครับ ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ